สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ มาค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาอีกแล้วค่ะพี่น้อง แกงหัวปลีนะคะ วนเวียนอยู่ซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ แกงหัวปลีใส่ไก่เป็นเมนูที่ยายโปรดปรานหลายค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เพิ่มความแซ่บก็คือบักเขือพวงนะคะ เอาพอกัดพอบุบๆ นะคะพี่น้องนะคะ ไก่ยายใส่เป็นสะโพกไก่ชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ กินแต่ไก่หลายก็เบื่อนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ เครื่องแกงมื้อนี้ค่ะ เครื่องบ่ครบนะคะพี่น้อง ขาดตะไคร้นะคะ อย่างอื่นก็จะมีหอมแดงนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ ขาดแต่ตะไคร้อย่างเดียวค่ะ ถ้าบ่มีตะไคร้ก็บ่หอมเลยค่ะพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะคะ เครื่องแกงนะคะ ก่อนอื่นค่ะ คือเก่าคือเดิมค่ะ คั่วพริกให้หอมค่ะ นะคะ คั่วพริกให้หอมแล้วค่อยใส่ไก่ลงไปนะคะ ทุกครั้งนะคะพี่น้องค่ะ ประเภทแกงนะคะ หรือว่าผัดนะคะ หรือว่าอ่อมนะคะ จะต้องคั่วพริกก่อนค่ะนะคะ ให้มีความหอมจักนิดนึงค่ะนะคะ ค่อยใส่ไก่ไปรวน หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะนะคะ เพื่อบ่ให้กระทะไหม้เกินไปค่ะ เจ้านายอยู่บ้านนะคะพี่น้อง คั่วโดนหลายบ่ได้ค่ะ ลาวเหม็น ถ้าเป็นพวกเยาเฮ็ดกินเอง หรือว่าเพิ่นไปข้างนอกข้างหน้านะคะ เยาคั่วจนจามฟิตๆ พู้นล่ะค่ะพี่น้อง มันค่อยสิหอมเวลาเฮาซดเครื่องแกงนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าสิกินไก่เป็นหลัก รองมาเป็นหมูนะคะ ก็ค่อยมีปูมีปลานะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ อาหารมื้อหนึ่งนะคะ กับข้าวกินสามคาบสามเวลานี่ ต้องมีไก่นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ รอให้ไก่สุกจักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ ค่อยใส่นี่ค่ะ หัวปลีนะคะ ซึ่งเยาสิสับแช่น้ำส้มนะคะ แล้วก็เกลือไว้นะคะ ผู้ใดบ่มีน้ำส้มก็เป็นบักขามเปียกก็ได้ค่ะพี่น้อง หัวปลีเฮาค่อยสิบ่ดำนะคะ แต่ว่าก่อนสิเอามาแกงหรือมาใส่สิ พี่น้องต้องล้างน้ำออกจักหน่อยหนึ่งนะคะ บ่ซั้นมันจะเปรี้ยวนะคะ มันบ่แซ่บ พอไก่เริ่มสะดุ้งไฟนะคะพี่น้อง ทีนี้เราจะเติมน้ำลงไปนะคะ ให้พอท่วมค่ะ เพราะว่าหัวปลีเฮาหัวเดียวบ่หลายค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดสักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยใส่หัวปลีลงไปนะคะ ปรุงรสปลาร้านะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วแต่ชอบ ชูรส น้ำปลาใส่ลงไป รับรองว่าแซ่บค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หัวปลีเฮาจะขาวจั๊วะเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเยาแช่น้ำส้มกับเกลือไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงยามใดก็คิดฮอดสมัยเป็นแม่ลูกอ่อน แม่ลาวแกงหัวปลีไปให้กินนะคะ อยู่โรงบาล เฮ็ดยามใดก็คิดฮอดลาวค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พยายามฟ้าวคนเลยค่ะ เพื่อให้หัวปลีเฮาบ่ดำนะคะ เปิดไฟแฮงๆ ค่ะ คนเรื่อยๆ ค่ะนะคะ ให้ความร้อนทั่วถึง หัวปลีนี่พี่น้องบ่มักสับแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ หั่นเป็นชิ้นเอาก็ได้ค่ะนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ คนเรื่อยๆ หมั่นคนนะคะพี่น้อง ให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ หัวปลีเฮาค่อยสิบ่ดำค่ะ พอเฮาคนหัวปลีทั่วถึงแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ทีนี้ค่ะจะใส่มะเขือพวงลงไปเลยค่ะนะคะ มักมากมักน้อยแล้วแต่เฮาเด้อจ้ะนะคะ มักหลายกว่านี้ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ มะเขือพวงค่ะ จากนั้นค่ะ ปรุงรสจ้านะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ขาดบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้อง นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า ก็ขาดบ่ได้คือเก่า อาหารอีสานบ้านเฮา ใส่หนึ่งทัพพีนะคะ แต่ว่าชูรสนี่ ถ้าเยาใส่ผงปรุงรสแล้วเยาสิบ่เน้นปานใดนะคะ นอกจากมันบ่นัวอีหลีค่ะนะคะ ค่อยสิใส่ชูรสนะคะ แต่ว่าถ้าใส่ผงปรุงรสแล้วนัวแล้วก็สิบ่ใส่เลยค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นใส่น้ำปลานิดนึง พี่น้องสิว่าบ่ทันได้ชิมคือฮู้ว่าต้องใส่น้ำปลานะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เยาสิชิมรสนะคะ พี่น้องแซ่บอีหลี แซ่บจริงๆ สิบ่เชื่ออีกแล้วค่ะนะคะ กินยามใดมีแต่อือแซ่บ อือแซ่บนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใบแมงลักใส่ลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ พระเอกของงาน ถ้าบ่มีใบแมงลักก็บ่แม่นอาหารอีสานค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหัวปลีใส่ไก่นะคะ เมนูเฮ็ดง่ายกินแซ่บนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ หม่องบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แกงหัวปลีใส่ไก่กำลังฮ้อนๆ ควันฮวนๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ รสชาตินัวๆ เข้มข้นนิดๆ นะคะพี่น้อง หอมน้ำปลาร้านะคะ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักหอมๆ เอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ หัวปลีเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ หัวปลีสดๆ ใหม่ๆ นะคะ บ่ทันได้ดำนะคะ เอามาแกงจั่งซี้ มีความแซ่บความหวานนิดๆ นะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องนะคะ เครื่องแกงบ่มีหยังหลายมื้อนี้ ขาดแต่ตะไคร้นะคะ ทุกอย่างก็คือเก่า หอมแดง กระเทียม พริกสดนะคะ แค่นั้นล่ะค่ะนะคะ บ่มีตะไคร้ความหอมบ่ขึ้นเลยค่ะพี่น้องนะคะ จะมีแต่กลิ่นบักพริกกับกลิ่นปลาร้านิดๆ แค่นั้นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น เครื่องแกงอาหารอีสานบ้านเฮาขาดตะไคร้บ่ได้เด้อค่ะนะคะ มาค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอาถ้วยเอาชามมากินมาอยาก อ้อ บักเขือพวงค่ะพี่น้องนะคะ มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ อย่าใส่เพราะว่ามันมีหลาย แล้วก็อย่าคิดอยากกินแบบว่าซดแล้วกัดแตกโป๊ะๆ จั่งซี้นะคะ พี่น้องก็เลยใส่ลงไปนำนะคะ มาทีนี้ไปอีหลีแล้วค่ะพี่น้อง หิวข้าวแล้วค่ะ กินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ แกงหัวปลีใส่ไก่จ้า